สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโลกนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมาก ออกไปไหนไม่ได้ ก็อยู่บ้านนะคะ ไม่ทำอะไร เดี๋ยวว่าจะเริ่มทำ เอ่อ report ต่อนะ เออ แอบ แอบ แอบขอนายอยู่บ้านนะคะ ก็วันนี้ก่อนเราจะไปทำงานนะจ๊ะ ก็ขอ เอ่อ ช่วงพักเบรกตอนเที่ยง ตอนนี้ เอ้ย ไม่ใช่สิ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงยี่สิบห้าแล้วนะคะ ของที่เกาหลี มี่ก็ขอมาร์กหน้านะคะ ไปพลางๆนะคะ ช่วงที่เราพิมพ์งานไปด้วยเนาะ ก็สวยพลาง เครียดพลางนะ อันนี้นะคะ มันคือ เจจูคลินิกโพแคลมาสนั่นเอง หลายคนจะถามว่า ทำไมต้องพอก พอกบ่อยมาก ยิ่งถ้าอยู่ที่บ้านเมย์จะถามแบบว่าทำอะไร น่ากลัว น่าผีมากนะคะ คือจริงๆแล้วมี่จะพอกของ เอ่อ ของทานนะคะ ที่พอกไปมันจะเป็นดินอะไรนะ ดินภูเขาไฟไหม ดินอะไรสักอย่างมี่จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวให้กลับไปเมืองไทยก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะจ๊ะ คือมันเป็นตัวดีท็อกที่เลิศมาก เพราะว่าหลายคนที่แบบแต่งหน้าแล้วก็ขี้เกียจล้างหน้ามาล้างหน้าตอนเช้านะคะ เราก็ควรจะหาอะไรที่ล้างสารพิษ เพราะเครื่องสำอางทุกประเภทแล้วมันจะต้องมีสารเคมีบางตัวเจือปนเข้าไปบ้างแหละ อุ้มไม่เชื่ออย่างนั้นนะ แล้วคือแบบ เรากันไว้ดีกว่านะ พวกนี้ก็คือแบบหาอะไรที่แบบมาดีท็อกหน้าไว้ แต่สำหรับที่เกาหลีเนื่องจากมี่ไม่ได้เอาตัวทานมา มี่ก็เลยซื้อของตัวนี้ เพราะว่าที่นี่ของเขาดังมาก work มาก เพราะเขา ไปขุดไอ้แร่หินจากเกาะเชจูมาเลยนะ ขอบอกอันนี้คือเรื่องจริง ไปดูมาแล้วกับตัวกับตานะคะ คือหน้าตาของมันน่าจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ จริงๆมันมีช้อนให้ด้วยนะคะ ให้เราตักไม่งั้นมันจะติดมันเข้าเล็บใช่ป่ะ เออ แล้วก็ใส่นี้เราก็มาป้ายป้ายป้ายตามหน้านะ จริงๆถ้าเราป้ายตามคอด้วยก็ดีนะ มันเป็นตัว คาร์บอนนะคะ ที่จะดูดพวกสารพิษขึ้นมา ยิ่งถ้าเราได้ไปอาบน้ำที่จิมจิบังของที่เชจูแล้วนะ เขาบอกว่าเลิศมาก เพราะว่ามันจะดูดพิษทั้งหมด แล้วก็มันจะทำให้หน้าเราใสทันที คือเพื่อนๆพูดจริงๆนะเว้ย แบบบอกตรงนะ คือต้องไปลองเองนะคะ จิมจิบังมันจะมีอยู่ที่เดียวใหญ่ๆที่ที่นั่นเลย แล้วก็ครั้งเดียวนะ หน้าแบบใสชมพูเวลมาเลยอ่ะ เออ นะคะ โอเค เข้าสู่เรื่องของเราดีกว่า หลังจากที่เรามาร์กหน้าเสร็จแล้วนะ เราจะนี่อะไรติด เอามาติดปากสวยๆ ไม่ใช่ มันเป็นมาร์กนะ เออ มาร์กอะไรวะ Eco Science Lip Care Gel Mask นั่นเองนะจ๊ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เหมือนออกแนวโมโมเลย นะ ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแปะกันที่ปากนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูมันน่ะ มันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ไง มันก็จะแยกสองชิ้นนี้ง่าย แล้วก็แปะ ดึงออกมาแปะอัน เดี๋ยวเราลองแปะดูอันนึง อ่ามาแล้วตายแล้วเขาคิดว่าปากคนเราใหญ่มาก ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเอาไว้เผื่อพื้นที่รอบข้าง <laughs> นะคะ เฮ้ยมีความรู้สึกว่าน่ากินเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เลย <laughs> ว้ายหลุด นะ ก็อะไรประมาณนี้